สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันนางสาวกาญจนามาศมาริผลเลขที่ 19 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/8 ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกาญจนาอินทองเลขที่ 25 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/8 ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิชาพิจิรัตน์เลขที่ 23ชั้นมัธยมศึกษามาสาธิตการทำความสะอาดแรมของเครื่องคอม
ได้นะคะถอดปลั๊กที่อยู่คอมพิวเตอร์ให้หมดปลั๊กค่ะ สวยค่ะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะเปิดฝาเคสกัน โดยใช้ตัวขับเคลื่อนสกรูหรือสกรูไดเวอร์โดยจะไขที่ตำแหน่ง2จุดค่ะคือจุดนี้ แล้วก็จุดนี้ค่ะ ไปเอามือออกมาบัง มาตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเรานำสกรูออกแล้วนะคะเราก็สามารถเปิดฝาเคสออกมาดูได้เลยค่ะ เปิดออกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในของเคสนะคะ เพื่อเราก็จะได้เห็น แล้วเราก็จะได้เห็นอุปกรณ์ภายในของเคสนะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดแรมกันค่ะ โดยแรมนะคะก็คือตัวนี้นั่นเอง ค่ะสำหรับขั้นตอนวิธีการปลดแรมนะคะ เราก็ต้องปลดล็อกจากตัวข้างๆสองข้างนะคะ ในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นแรมมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ถอดแรมออกมาดูค่ะ
ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ในการทำความสะอาดแรมเราจะใช้ยางลบปากกาเท่านั้นค่ะ โดยทำความสะอาดที่แถบสีทองของแรมทั้งสองข้าง
โดยมีวิธีดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดแรมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำแรมมาใส่ไว้ในที่เดิมค่ะ ค่ะนำแรมนะคะมาใส่ในตำแหน่งเดิม โดยที่ให้แถบสีทองของแรมในลักษณะนี้นะคะ หรือว่าขาของแรมค่ะ ลงในตำแหน่งให้ตรงที่กับสล็อตของมันนะคะ จากนั้นเราก็จะวางในลักษณะนี้ แล้วตัวปลดล็อกทั้งสองข้างเราไม่ต้องไปผลักมันนะคะ เราก็กดมันทีละข้างอย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นอัตโนมัติค่ะ แล้วก็อย่างนี้
ขั้นตอนที่ 6 นะคะ
ใจได้หรือเปล่า
เราจะมาทดสอบว่าที่ทำความสะอาด
คิดเองทำเอง
ด้วยยาบวก
ค่ะ หัวเราก็กลับมาใช้งานได้อย่างเดิมแล้วค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาปิดฝาเคสในรูปเหมือนกัน
ซีซ่าแต่ต่อไปใช้โปรแกรมอะไรอ่ะ โปรแกรมอะไรอ่ะ โปรแกรม มีเหรอโปรแกรม
เดี๋ยวเราตัดให้ก็ได้
ยูรีดอ่ะไอที่เป็นรูป
<laughs>
วิธีการตัดต่อไม่สอนนะนักเรียนต้องไปใช้ โมเมนต์